สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย วันนี้แมวบังจะมาสานต่อความสยดสยอง เมื่อหนอนมฤตยูกลายร่าง เป็นสัตว์นรกที่บินได้ และออกไล่ล่าเขมือบมนุษย์ พวกเขาจึงต้องทำทุกทางเพื่อเอาชีวิตรอดอีกครั้งกับ Tremors Back to Perfection ทูตนรกล้านปี 3 เรื่องราวจะสนุกลุ้นระทึก และตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับกว่า 10 ปีมาแล้วที่เจ้าหนอนยักษ์ปรากฏตัวต่อสายตาชาวโลก ผู้คนยังคงให้ความสนใจเจ้าอสูรดึกดำบรรพ์สายพันธุ์นี้ แต่การที่มันอยู่ใต้ดินทำให้เมืองส่วนใหญ่ที่เจริญแล้ว มีถนนมีอาคารที่มีโครงสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กก็จะปลอดภัยจากพวกหนอนยักษ์ ภาครัฐจึงไม่ได้ให้ความสำคัญกับการกำจัดหนอนยักษ์ กลับกันพวกเขาอยากจะอนุรักษ์พวกมันไว้ ในฐานะสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่หายาก แน่นอนว่าเบิร์ดไม่ได้มีความคิดแบบนั้น เขายังคงไล่ล่ากำจัดหนอนยักษ์และหนอนมีขาอย่างต่อเนื่อง เบิร์ดยังคงอาศัยอยู่ที่เมือง Perfection Valley เขาอัปเกรดบ้านของเขาให้เป็นป้อมปราการที่ทนทานต่อการบุกทะลวงของพวกหนอนยักษ์ พวกหนอนยักษ์ถือเป็นจุดขายของเมืองนี้ มันทำให้ Perfection Valley มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก มีการจัดกรุ๊ปทัวร์นำเที่ยวเพื่อพาชมสถานที่ต่างๆ ที่แม็กกี้วาเลนไทน์และเออร์บัสเซสเคยต่อสู้กับพวกหนอนยักษ์ แม้หลายปีมานี้จะไม่มีใครพบเจ้าหนอนยักษ์ แต่แจ็คและบูฟลอดก็มีวิธีที่จะบิวให้นักท่องเที่ยวคิดว่ายังมีหนอนยักษ์ออกไล่ล่าเขมือบผู้คนในเมืองนี้ แต่ใครจะรู้พวกมันอาจจะกำลังกลับมาเร็วๆนี้ก็เป็นได้ วันต่อมาขณะที่พวกแจ็คกำลังบิวให้นักท่องเที่ยวคิดว่ามีหนอนยักษ์กำลังไล่เขมือบพวกเขา เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น หนอนยักษ์ signature แห่ง Perfection Valley ทะลวงขึ้นมาจากพื้น แล้วเขมือบบลูฟอร์ดเข้าไปแล้ว เหล่านักท่องเที่ยวต่างตกตะลึงและพากันถ่ายภาพเจ้าหนอนยักษ์ไว้เป็นที่ระทึก โดยแจ็คเบี่ยงเบนความสนใจเจ้าหนอนยักษ์เพื่อถ่วงเวลาให้ทุกคนหนีขึ้นไปหลบบนเนินหินได้ โชคดีที่แจ็คมีมินนี่สาวน้อยที่เคยเผชิญกับเจ้าหนอนยักษ์ในภาคหนึ่งมาด้วย มินนี่บอกให้ทุกคนโยนขวดน้ำเพื่อหลอกล่อเจ้าหนอนยักษ์ก่อนที่จะกระโดดขึ้นรถ แล้วพากันหนีกลับมาที่เมืองได้ โดยเบิร์ดก็ตรวจพบเจ้าหนอนยักษ์ตัวนี้ และเปิดไซเรนเตือนภัยให้ชาวเมืองรับรู้ พวกเขาใช้ร้านค้าของช้างเป็นฐานที่มั่น และช่วยกันหาวิธีกำจัดเจ้าหนอนยักษ์ เบิร์ดกะจะใช้แผนรถบังคับบรรทุกระเบิด เพราะเป็นแผนที่ดีเยี่ยมและไม่ต้องเสี่ยงตายแม้แต่น้อย ในขณะที่พวกเขากำลังจะออกปฏิบัติการตามล่าเจ้าหนอนยักษ์ ก็มีเจ้าหน้าที่จากทางภาครัฐมาขวางไว้ ภาครัฐต้องการอนุรักษ์พวกหนอนยักษ์ไว้ในฐานะสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่มีค่า พวกเขามาเพื่อจะเป็นหนอนยักษ์และนำไปศึกษาค้นคว้า เบิร์ดจึงไม่มีทางเลือก เขาจึงปล่อยให้ทางภาครัฐเป็นฝ่ายจัดการพวกหนอนยักษ์ คนที่มีประสบการณ์อย่างแทบจะเอาตัวรอดจากพวกหนอนยักษ์ไม่ได้ นับประสาอะไรกับทางภาครัฐที่ไม่เคยเจอหนอนยักษ์ตัวเป็นๆเลยด้วยซ้ำภาครัฐจึงตัดสินใจขอความร่วมมือจากเบิร์ดให้ช่วยจับเป็นพวกหนอนยักษ์แลกกับใบอนุญาตล่าสัตว์ทุกชนิดในแถบนี้ เบิร์ดจึงตกลงที่จะช่วย เขาเปลี่ยนจากรถบังคับบรรทุกระเบิดมาเป็นรถบังคับบรรทุกยาสลบแทน เบิร์ดกับแจ็คเดินทางมายังตำแหน่งที่ตรวจพบเจ้าหนอนยักษ์ ในขณะที่กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นั้น เครื่องก็ตรวจจับตำแหน่งของเจ้าหนอนยักษ์ได้แต่หนอนยักษ์ตัวนี้รวดเร็วมาก รู้ตัวอีกทีมันก็เข้าประชิดพวกเขาแล้ว เจ้าหนอนยักษ์ทะลวงขึ้นมาจากพื้น เบิร์ดเสียหลักล้ม เขาเข้าไปหลบในถังน้ำ แต่เจ้าหนอนยักษ์ก็เขมือบเบิร์ดไปพร้อมกับถังน้ำต่อหน้าต่อตาแจ็ค เบิร์ดกัมเมอร์ผู้เป็นตำนานโดนหนอนยักษ์เขมือบไปแล้ว ในขณะที่แจ็คกำลังช็อกกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า วิทยุสื่อสารก็ดังขึ้น และคนที่ติดต่อมาหาเขาก็คือเบิร์ดที่อยู่ในท้องของเจ้าหนอนยักษ์ มันเขมือบเบิร์ดไปพร้อมกับถังน้ำ และเบิร์ดหลบอยู่ในถังน้ำ และยังคงปลอดภัยอยู่ในท้องของเจ้าหนอนยักษ์ เบิร์ดสั่งให้แจ็คขับรถเพื่อสร้างแรงสั่นสะเทือนล่อเจ้าหนอนยักษ์ไปหน้าประตูบ้านเขา แม้จะไม่ค่อยเข้าใจนัก แต่แจ็คก็ทำตามคำสั่ง เขาขับรถล่อเจ้าหนอนยักษ์และขับเข้ามาในบ้านเบิร์ดแล้ว เจ้าหนอนยักษ์ที่ไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด ชนเข้ากับกำแพงเหล็กใต้ดินเข้าอย่างจัง จนมันแน่นิ่งไปแล้ว แจ็คจะต้องรีบเพราะเบิร์ดคงเหลืออากาศหายใจอีกไม่นานนัก แจ็คใช้เลื่อยไฟฟ้าผ่าท้องของเจ้าหนอนยักษ์และสามารถช่วยเบิร์ดออกมาจากท้องของเจ้าหนอนยักษ์ได้ เวลาต่อมาขณะที่พวกเขากำลังปฏิบัติการจับเป็นเจ้าหนอนยักษ์ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คนจากทางภาครัฐโดนพวกหนอนมีขาตามล่า มันเขมือบพวกเขาไป2 คนแล้ว และแม้นักวิทยาศาสตร์คนนี้จะใช้ถังดับเพลิงฉีดใส่ตัวเขาเพื่อลดความร้อน แต่เขาคงบาดเจ็บสาหัสมาก่อนแล้ว นั่นจึงทำให้เขาไม่รอด ภาพถ่ายจากดาวเทียมแสดงให้เห็นว่าหนอนมีขาอยู่ไม่ไกลจากเมืองมากนัก พวกมันเพิ่งเขมือบคนจากทางภาครัฐทำให้พวกมันเริ่มแพร่พันธุ์และเพิ่มจำนวนแล้ว หากไม่รีบกำจัดพวกมันคงมีจำนวนมาก ในขณะที่กำลังประชุมอยู่นั้น แจ็คดันเผลอสตาร์ทรถไว้ และเครื่องยนต์มันค่อนข้างจะสะเทือนมาก นั่นจึงทำให้เจ้าหนอนยักษ์ทะลวงขึ้นมาจากพื้น แล้วจู่โจมรถของแจ็คจนพังพินาศ ทุกคนต่างหนีมาหลบบนเนินหิน พวกเขาลืมอาวุธและวิทยุไว้บนรถ และเจ้าหนอนยักษ์จะไม่ไปไหนจนกว่าจะเขมือบพวกเขาได้ เบิร์ดและพรรคพวกติดอยู่บนเนินหินข้ามวันข้ามคืน โดยมีเจ้าหนอนยักษ์ยังคงวนเวียนอยู่รอบๆ แต่แล้วมิเกลก็คิดแผนได้ เขาใช้ไม้ขัดฟันพันเข้ากับกิ่งไม้ และดัดเศษเหล็กทำเป็นตะขอ พวกเขาใช้มันเกี่ยวเข้ากับวิทยุที่วางอยู่บนกระโปรงรถได้ เบิร์ดวิทยุขอให้มินนี่เปิดเพลงใส่วิทยุ และทำการโยนวิทยุที่เปิดเพลงจากฝั่งของมินนี่ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากเจ้าหนอนยักษ์ พวกเขาอาศัยจังหวะนี้วิ่งมาเอาอาวุธที่รถ และทำการสตาร์ทรถเพื่อใช้หลอกล่อเจ้าหนอนยักษ์ ดูเหมือนจะได้ผลเจ้าหนอนยักษ์ไล่ตามรถไปแล้ว เบิร์ดและพรรคพวกเดินทางมายังตำแหน่งที่ดาวเทียมจับภาพพวกหนอนได้ แต่เมื่อมาถึงพวกเขากลับพบบางอย่างที่ดูคล้ายผิวหนังชั้นนอกของพวกหนอนมีขา ดูเหมือนพวกมันเพิ่งจะลอกคราบ และอาจจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ร้ายกาจยิ่งกว่าเก่าก็เป็นได้ พวกเขาตัดสินใจตามหารถที่ใช้เป็นเหยื่อล่อเจ้าหนอนก่อนหน้านี้ เพื่อรถอาจจะยังใช้การได้ แต่เมื่อมาถึงก็พบว่ารถโดนเจ้าหนอนยักษ์ทำลายจนพังพินาศ ทันใดนั้นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดก็โผล่มา จากหนอนมีขาในตอนนี้มันวิวัฒนาการกลายเป็นหนอนมีปีกแล้ว มันยังคงล่าเหยื่อโดยใช้อวัยวะตรวจจับคลื่นความร้อน มันผลิตสารเคมีที่ทำให้เกิดประกายไฟเมื่อสัมผัสกับอากาศโดยรอบ มันใช้สารเคมีนี้ในการส่งตัวมันให้ลอยขึ้น แล้วใช้ปีกบังคับทิศทางจู่โจมเหยื่อจากบนฟ้า พวกเบิร์ดกระหน่ำยิงใส่มันอย่างต่อเนื่อง จนเจ้าหนอนตกลงมาโดนมิเกล แล้วร่วงตกลงมาตายแล้ว อีกด้านหนึ่งหนอนมีปีกจู่โจมมินดี้และคุณแม่ พวกเขาหนีมาหลบในร้านค้า แต่เจ้าหนอนยังคงไล่เขมือบทั้งคู่อย่างบ้าคลั่ง มินดี้โยนสเต็กหลอกล่อเจ้าหนอน และอาศัยจังหวะนี้หนีมาหลบในตู้เก็บเนื้อได้ ทางด้านเบิร์ดและพรรคพวกเอาตัวรอดจากพวกหนอนบินได้ โดยการใช้ที่นอนเก่าๆกำบังตัวเพื่อปกปิดความร้อน เบิร์ดพาทุกคนกลับมาที่บ้าน เขาออกแบบบ้านเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่ง พวกหนอนยักษ์ไม่สามารถเจาะทะลวงมาจากใต้ดินได้ แต่เขาคงลืมไปว่า ตอนนี้พวกมันบินได้แล้ว เป็นเวลาเดียวกับที่เจ้าหนอนทะลวงหลังคาบ้านเข้ามาแล้ว เบิร์ดพาทุกคนมาหลบในห้องที่มีประตูล็อกแน่นหนามาก แต่คงกันเจ้าหนอนได้อีกไม่นานนัก เพราะมันสามารถปล่อยความร้อนละลายประตูได้ โชคยังดีที่ภายในห้องมีอุโมงค์ไว้สำหรับหลบหนี ก่อนที่จะหนีออกจากบ้าน เบิร์ดเอาถังน้ำมันมากันประตูไว้ เพื่อที่จะใช้มันระเบิดเจ้าหนอนทิ้ง เบิร์ดและพรรคพวกหนีออกมาทางอุโมงค์ได้ ก่อนที่ป้อมปราการของเขาจะระเบิดจนไม่เหลือซาก ผมว่าหลายๆคนก็คงคิดแบบผม แค่หนอนมีปีกตัวเดียว พี่ลงทุนระเบิดบ้านตัวเองทิ้งเลยล่ะครับ อะไรมันจะบ้าระห่ำป่านนั้น และความร้อนจากแรงระเบิดดึงดูดพวกหนอนบินได้มาเป็นจำนวนมาก ทางเดียวที่จะหนีพวกมันพ้นคือหนีไปหลบที่กองขยะที่อยู่ไม่ไกลจากจุดนี้ ถือเป็นความโชคดีในความโชคร้ายที่เรือของเบิร์ดบังเอิญไหลมาหยุดไม่ไกลจากพวกเขา เบิร์ดและพรรคพวกจึงใช้เรือลำนี้ และใช้ผ้าใบปกปิดความร้อนจนไหลมาถึงกองขยะได้ โดยเจ้าหนอนบินได้ยังคงไล่ตามมาอย่างไม่ลดละ พวกเบิร์ดหนีมาหลบในกองขยะและผลักตู้เย็นทับเจ้าหนอนจนกำจัดมันได้ตัวหนึ่งแล้ว แต่พวกมันมีจำนวนมาก หากไม่มีอาวุธคงไม่มีทางกำจัดจนหมดได้ เผลอๆจะเป็นฝ่ายโดนเขมือบซะด้วยซ้ำ พวกเบิร์ดหนีมาหลบในส้วมสาธารณะ และพวกหนอนมีปีกยังคงบินวนอยู่รอบๆ หนอนบินได้พวกนี้ผลิตของเหลวที่ไวต่อประกายไฟอย่างมาก หากสามารถประดิษฐ์อาวุธที่ติดไฟได้ อย่างเช่นปืนไฟหรือธนูไฟละก็คงสามารถกำจัดพวกมันได้ไม่ยาก พวกเขาจึงออกมาจากที่ซ่อน แล้วแยกย้ายกันหาวัตถุดิบเพื่อประดิษฐ์อาวุธ ในขณะเดียวกันก็ต้องคอยหลบซ่อนพวกหนอนมีปีกด้วย ในขณะที่โจดี้กำลังหาวัตถุดิบอยู่นั้นหนอนตัวหนึ่งก็ดันมาเจอเธอเข้า มันไล่เขมือบเธออย่างบ้าคลั่ง โดยโจดี้หนีมาหลบในตู้คอนเทนเนอร์ ภายในตู้มีช่องทำให้เธอหนีออกมาได้ เธอขังเจ้าหนอนไว้ในคอนเทนเนอร์ที่มีน้ำมันเป็นจำนวนมาก เมื่อเจ้าหนอนพยายามละลายประตูด้วยความร้อน จึงเกิดการระเบิดขึ้นจนเจ้าหนอนแหลกเป็นชิ้นๆ พวกเขาหาวัตถุดิบอยู่นานมาก แต่ในที่สุดก็เพียงพอที่จะประดิษฐ์ปืนไฟได้ พวกเบิร์ดหนีมาหลบในรถบ้าน พวกเขาจะต้องรีบ เพราะรถบ้านคงกันเจ้าหนอนได้อีกไม่นานนัก พวกเขาใช้อุปกรณ์ต่างๆที่หามาได้ บวกกับทักษะการประดิษฐ์อาวุธของเบิร์ดทำให้พวกเขาประกอบปืนไฟสำเร็จแล้ว และมันใช้การได้ เบิร์ดยิงถล่มพวกหนอนด้วยปืนไฟจนพวกมันระเบิดแหลกเป็นชิ้นๆ แต่หนอนบินได้พวกนี้ฉลาดมาก มันหลบกระสุนไฟได้ แล้วพุ่งจู่โจมพวกเขาอย่างบ้าคลั่ง ในขณะที่มันพยายามเขมือบแจ็ค เบิร์ดใช้สายชนวนพันเข้ากับเหล็กแหลมและจุดไฟ เสียบทะลุเจ้าหนอนจนมันระเบิดไม่เหลือซาก ทันใดนั้นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เจ้าหนอนยักษ์โผล่มาแล้วจู่โจมรถบ้าน จนเบิร์ดกระเด็นออกมาจากรถ แล้วเกี่ยวติดอยู่กับสปริงของฟูก จนไม่สามารถขยับได้ เจ้าหนอนยักษ์จะต้องหาพวกเขาเจอจากนาฬิกาของเบิร์ดแน่ๆ เพราะนาฬิกาเรือนนี้เป็นเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนด้วยคลื่นอุลตราโซนิก เหล่าสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสไวจะรับรู้ถึงมันได้ แจ็คจึงถอดนาฬิกาของเบิร์ดพันมันเข้ากับเทปเก่า แล้วโยนนาฬิกาไปติดบนหลังเจ้าหนอนมีปีกตัวสุดท้าย ทันใดนั้นเจ้าหนอนยักษ์ก็ทะลวงขึ้นมาจากพื้น แล้วเขมือบนาฬิกาไปพร้อมกับหนอนมีปีกแล้ว เป็นอีกครั้งที่เบิร์ดและชาวเมือง Perfection Valley กำจัดพวกหนอนยักษ์กล้าบอยได้ แต่เบิร์ดยังคงเก็บเจ้าหนอนยักษ์ตัวสุดท้ายไว้ เขามีแผนอะไรกันแน่ หรือเจ้าหนอนยักษ์ตัวนี้อาจจะมีอะไรพิเศษกว่าตัวอื่นๆ ก็เป็นได้ ก็จบกันไปแล้วครับกับ Tremors Back to Perfection ทูตนรกล้านปี 3 เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย